สวัสดีครับท่านผู้ชม เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ รอบ 16 ทีมสุดท้ายวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ที่ไทยเป็นเจ้าภาพ จบลงด้วยเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิด จีน ทีมแชมป์โลกเก่า ทีมขวัญใจมหาชน กลับพ่ายต่อฝรั่งเศสไปแบบสุดช็อก 1-3 เซต สกอร์ 20-25 25-27 25-22 20-25 เซตแรกฝรั่งเศสออกตัวแรง กดไปก่อน 25-20 เซต 2 จีนแก้เกมเต็มที่ แต่สุดท้ายโดนบีบปลายเซตพ่าย 25-27 กลายเป็นตาม 0-2 เซต เซต 3 จีนไม่ยอมตายง่ายๆ ฮึดคืน 25-22 แต่พอเซต 4 ฝรั่งเศสปิดจ็อบทันที 25-20 ปิดแมตช์ไป 3-1 อย่างสง่างาม ใครจะไปเชื่อครับ จากทีมที่โอลิมปิกแพ้จีน 0-3 จนคนล้อว่าไม่มีทางสู้ จากทีมที่ต้องหนีตกชั้นแข่งกับไทยใน VNL 2025 และแพ้ไทยทีมเดียวทั้งทัวร์นาเมนต์ วันนี้ฝรั่งเศสกลับยืนหนึ่งบนเวทีใหญ่ เบื้องหลังชัยชนะครั้งนี้ต้องยกเครดิตให้โค้ชเซซ่า เฮอร์นันเดส กอนซาเลสคนนี้ครับ เขาไม่ใช่แค่โค้ชที่ทำทีมชนะ แต่คือคนที่สร้างระบบใหม่ให้ฝรั่งเศสทั้งทีม จากความอดทน ความเชื่อใจ และการวางรากฐานยาวนาน ผลที่ได้ก็คือจากทีมที่ใครๆดูแคลน กลายมาเป็นทีมที่โค่นยักษ์ใหญ่จีนลงได้สำเร็จ
Match Team Stat จีนพบฝรั่งเศส รอบ 16 ทีม WHC 2025 Attack ตบทำแต้ม จีน 57 ฝรั่งเศส 65 ฝรั่งเศสเฉียบคมกว่าชัดเจน เกมรุกมีประสิทธิภาพมากกว่า บล็อก จีน 9 ฝรั่งเศส 9 สูสีเป๊ะๆ ไม่มีใครเหนือกว่า แต่จีนที่ขึ้นชื่อเรื่องบล็อก ก็ไม่สามารถกดฝรั่งเศสได้ เสิร์ฟเอส จีน 4 ฝรั่งเศส 5 ฝรั่งเศสแม่นกว่าเล็กน้อย Opponent Error หรือแต้มจากความผิดพลาดคู่แข่ง จีน 20 ฝรั่งเศส 20 ทั้งคู่กดดันจนอีกฝ่ายพลาดเท่ากันเป๊ะ Total รวมแต้มทั้งหมด จีน 90 ฝรั่งเศส 99 ช่องว่างเล็กน้อย แต่เพียงพอจะชี้ขาดชัยชนะ ดูจากสถิตินะครับ เกมนี้ฝรั่งเศสไม่ได้ชนะเพราะจีนเล่นแย่ แต่พวกเขาชนะเพราะตัวเองเล่นดีจริง ๆ โดยเฉพาะเกมรุกตบทำแต้มได้มากกว่าจีนถึง 8 แต้ม บล็อกไม่เสียเปรียบ เสิร์ฟก็คมกว่าเล็กน้อย และเมื่อรวมทุกปัจจัยเข้าด้วยกัน เลยออกมาเป็นชัยชนะสุดช็อกที่จีนโดนฝรั่งเศสอัดไป 3-1 เซต นี่มันสะท้อนเลยครับว่าฝรั่งเศสวันนี้คือทีมที่เตรียมมาอย่างละเอียด ไม่ใช่บอลบังเอิญแต่เป็นบอลที่ระบบโค้ชเซซ่า เฮอร์นันเดส กอนซาเลสปั้นมากับมือ และนักเตะก็ตอบแทนโค้ชด้วยการเล่นที่คมกริบทุกจังหวะ
และแล้วครับ จีนพ่ายฝรั่งเศสไป 1-3 ในรอบ 16 ทีมสุดท้าย WCH 2025 แต่เกมมันยังไม่จบตรงสนามเพราะหลังจบแมตช์โซเชียลทั้งจีนและฝรั่งเศสก็เดือดพอๆกันเลยครับ เรามารับฟังกันครับ ชาวจีนคนแรกคอมเมนต์ของ user 7985687235 นี่แหลมคมมากครับ เขาพูดประมาณว่า ทุกเรื่องต้องจำไว้ว่าเกินพอดีก็ไม่ดี ทุกอย่างถึงจุดสูงสุดก็จะพลิกกลับเสมอ ในสนามชัยชนะไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าทีมไหนเด็กกว่า และกรรมการก็ไม่เคยให้แต้มพิเศษเพราะคุณเด็กกว่า อย่ามองข้าม experience เพราะ experience และสภาพจิตใจของผู้เล่นเก๋า มีค่ามากสำหรับทีมที่ว่าหนุ่มแน่นทั้งหลาย การเล่นเป็นทีมเวิร์กดี แต่ก็ไม่อาจบอกได้ว่าซูเปอร์สตาร์ไม่สำคัญ ถ้าไม่มีสตาร์ก็ต้องพยายามสร้างสตาร์ขึ้นมา แทนที่จะหลอกตัวเองว่าเล่นแค่ทีมเวิร์กก็พอ คอมเมนต์นี้ของเดียนเจียวมาฟานไขว้กาก้าเลย จัดว่าแรงสุดๆเลยครับ เขาเขียนว่าหลังโอลิมปิกริโอ 2016 ฉันก็พูดแล้ว ถ้าเว่ยจี้จง อดีตประธานสมาคมวอลเลย์บอลหญิงจีนยังไม่ตาย วอลเลย์บอลหญิงจีนก็ไม่มีทางรอด คอมเมนต์จากเหล่าตู้เมเทีย ตูเอินฮู นี่มาแนววิเคราะห์จริงจังตำหนิโค้ชโดยตรงครับ เขาเขียนว่าจีนแพ้ฝรั่งเศสอดเข้ารอบ 8 ทีม เป็นความพ่ายแพ้ที่น่าอับอาย ความรับผิดชอบอยู่ที่โค้ช จริง ๆ แล้วทักษะของสาวจีนไม่ด้อยกว่าฝรั่งเศสเลย แต่ปัญหาคือโค้ชมีปัญหาเรื่องแท็กติกในสนาม ไม่ได้ศึกษาฝรั่งเศสก่อนแข่ง และระหว่างเกม ทีมก็เล่นด้วยสภาพจิตใจที่ตึงเกินไปจนแพ้อย่างไม่น่าแพ้ โอกาสทองหลุดมือ และสำหรับบางคนอาจเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้ติดทีมชาติ คอมเมนต์ของไคเซินเจ้าเหายา อารมณ์มันเต็มไปด้วยความผิดหวังปนเศร้าเลยครับ เขาเขียนว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงจีนหลังจากที่ทำให้ฉันเจ็บที่โตเกียว มาปารีสก็เจ็บอีก ปีนี้ยังคิดว่าเด็กๆ รุ่นใหม่จะพอให้ความหวังได้บ้าง สุดท้ายก็ยังอ่อนเกินไป แล้วเมื่อไหร่กันนะ ที่ทีมจะกลับไปยืนบนจุดสูงสุดได้อีกครั้ง
ชุดคอมเมนต์นี้คือดราม่าเต็มรูปแบบหลังทีมวอลเลย์บอลหญิงจีนแพ้ฝรั่งเศส ตกรอบ 16 ทีมที่ WSCH 2025 กรุงเทพ โทนหลักของแฟนจีนที่ออกมา โกรธ ด่าโค้ชตรงๆ หลายเสียงเหมือนดูอันฮู้สื่อจีนบอกว่า ไม่ใช่เพราะนักกีฬาฝีมือด้อย แต่เพราะโค้ชวางแท็กติกผิดพลาด ไม่ศึกษาฝรั่งเศสก่อนแข่ง และทีมเล่นด้วยสภาพจิตใจที่กดดันเกินไป มีคนตะโกนสั้นๆว่า เสี่ยเคอเสี่ยเคอเสี่ยเคอแปลว่าให้ออกไปเลย อีกหลายคอมเมนต์เจาะจงชื่อ ไหลย่าเหวิน ผู้จัดการทีมโค้ชว่าเป็นต้นเหตุ เลือกนักกีฬาผิด และสมควรลงจากตำแหน่ง ผิดหวังกับผลงาน มีคนบอกว่านี่คงเป็นอันดับแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์แล้ว ก็คือจากทีมที่เคยลุ้นแชมป์โลก กลายเป็นหลุด 8 ทีมครั้งแรกในรอบหลายสิบปี บางเสียงถึงขั้นบ่นว่า จีนกลายเป็นทีมระดับ 3 ไปแล้ว วิจารณ์ตัวผู้เล่น แฟนบางคนระบุชื่อเลย เช่น 2 หัวเสาได้แค่ 3 แต้มใน 2 เซต หรือหวูมึ่งเจียเล่นไม่ไหว น่าจะให้ถังสิ้นลงแทน และฟาฉิวไท่ใช่ เซอร์ไม่กดดันเลย
เสียงเชิงโครงสร้าง มีคนบอกว่าไผชาวสุยผิงไทตี ลีกจีนต่ำเกินไป ขณะที่ฝรั่งเศสมีผู้เล่นอยู่ในลีกยุโรป ระดับอิตาลีหรือถูชาวกันหลายคน จึงได้ประสบการณ์มากกว่า อีกบางเสียงบอกว่าควรส่งผู้เล่นจีนไปหาประสบการณ์ในถูชาว ตุรกี หรืออี้เจียบ้าง สายให้กำลังใจไม่ใช่ว่ามีแต่ด่านะครับ ยังมีแฟนที่บอกว่า สาวๆ เล่นเต็มที่แล้ว กล้าสู้ กล้าเสี่ยง เรากำลังสร้างทีมใหม่สำหรับโอลิมปิกลอสแอนเจลิส บางคนย้ำว่าการเปลี่ยนผ่านรุ่น หรือซินเหลาเจาเทีย เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และต้องแพ้แต่ต้องแพ้อย่างสง่างาม
คอมเมนต์ของ每年都要去见张船长1007นี่คือเสียงตรงไปตรงมาแบบแสนสายเหตุผลครับ เขาเขียนว่า มีใครบ้างจะพูดอย่างเป็นกลางหน่อยเถอะ ไม่ใช่เพราะทีมยังไม่เข้าขา ไม่ใช่เพราะยังเด็ก ไม่ใช่เพราะเตรียมตัวไม่พอ แต่คือจริง ๆ แล้วเราสู้ไม่ได้ต่างหาก ศักยภาพไม่ถึง ไม่มีจุดแข็งชัดเจน ไม่มีคีย์แมนที่พรสวรรค์โดดเด่น และก็ไม่มีโค้ชที่พลิกเกมได้
คอมเมนต์ของต้วนต้วนปีจี้นี่อบอุ่นกว่าหลายคนเลยครับ เขาเขียนว่า นี่คือราคาของการเติบโต รุ่นนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงจีน ถ้าเล่นออกมาได้ดี ก็จะมีผลงานในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ 3 รายการ แต่ถ้าเล่นไม่ออกแม้แต่ท็อป 6 ของโลกก็รักษาไว้ไม่ได้ เมื่อก่อนทีมที่เป็นประจำในกลุ่ม 6 ทีมแรกคือ สหรัฐ บราซิล อิตาลี เซอร์เบีย จีน และตุรกี แต่ในฐานะแฟนเก่า ฉันจะไม่ซ้ำเติมทีมจีนชุดหนุ่มไฟแรงชุดนี้ แค่มีความหวังเดียว อยากเห็นผลงานที่ชัดเจนของพวกเธอโดยเร็ว จงเล่นให้เป็นของตัวเอง เพราะเวลาไม่รอใคร โอกาสสูงสุดก็มีได้ไม่เกิน 2 โอลิมปิกเท่านั้น จาโหย จงกัวหนีไผ คอมเมนต์ของลีลี่ขีดเนี่ย2สะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้างของวอลเลย์บอลหญิงจีนได้ชัดไหมครับ เขาพูดประมาณว่า ผมขอร้องสมาคมวอลเลย์บอลหญิง อย่าปิดประตูสร้างเองในบ้านอีกเลย ถึงเวลาปล่อยนักกีฬาออกไปเล่นลีกต่างประเทศได้แล้ว ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีสโมสรต่างชาติอยากได้ และช่วยพิจารณาโค้ชต่างชาติหน่อยได้ไหม ทีมชายฉันกล้าจ้างเลย โค้ชในประเทศกับโค้ชต่างชาติยังมีช่องว่างความต่างอยู่นะ แล้วเจ้าตัวก็เสริมต่ออีกว่า ตอนนี้มันปิดกั้นกันจริง ๆ นักกีฬาต่างชาติหลายคน พอไปเล่นลีกนอกกลับมาเล่นทีมชาติก็เห็นพัฒนาชัดเจน ส่วนหวังเจอหลิวชาก็แย้งว่า ก็ปล่อยจูถิงไปแล้วไง แต่สุดท้ายก็ไม่ถูกใช้งาน ประชดว่าต่อให้ปล่อยสตาร์ไปเล่นนอก กรณีของจูถิง ก็ยังเจอปัญหาการจัดการในทีมชาติอยู่ดี
เสียงต่อมาครับ มันคือความผิดหวังสุดๆ ของแฟนชื่อ ซาลินเชล เขาบ่นว่า ทำไมทีมจีนเล่นประมาทแบบนี้ แรงฮึดตอนชนะโดมินิกาหายไปไหนหมด พอฝรั่งเศสเล่นดีนิดเดียว ทีมเราก็พัง บล็อกไม่ได้เลย เซิร์ฟก็ไม่กดดันคู่แข่ง ตัวหลักก็เล่นหลุดหมด แค่เซต2โดนแซงก็รู้แล้วว่าวันนี้จบแน่นอน นี่คือแฟนที่มองเกมตรงๆ แล้วรู้สึกว่า ทีมแพ้เพราะเล่นห่วย ไม่ใช่เพราะเหตุผลอื่น แต่ในอีกมุมหนึ่ง มีแฟนที่ชื่อหยวนหยางเสร็จ กลับพูดต่างออกไป เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วเด็กๆ เล่นดีแล้วนะ พวกเธอกล้าสู้เต็มที่ โค้ชก็กล้าให้โอกาสกับรุ่นใหม่ แบบนี้แหละคือการลงทุนเพื่ออนาคต โอลิมปิกลอสแอนเจลิสยังรออยู่ จางอู่สันกับอู่ม่งเจ สองดาวรุ่งก็แสดงให้เห็นแล้วว่ามีสปิริตของนักสู้ นี่คือแฟนที่มองบวก เชื่อว่าการพ่ายแพ้วันนี้ คือการวางรากฐานเพื่อวันข้างหน้า แล้วก็มีอีกเสียงที่เด็ดไม่แพ้กัน จาก RLEX บรรพุ เขาตั้งคำถามแบบเจ็บๆว่า ทีมชาติไหนไม่ใช้รุ่นพี่พาเด็กใหม่บ้าง ทำไมจีนส่งเด็กแทบทั้งทีมไป World Championship เกมใหญ่แบบนี้ต้องมีตัวเก๋าคุมอยู่สิ แล้วทำไมรุ่นพี่ที่ยังอยู่ในช่วงพีคถึงไม่ได้ถูกเรียกติดทีม หรือว่าผู้บริหารกับโค้ชไม่ทำงาน นี่คือแฟนที่ไม่โทษเด็ก แต่โทษระบบและสมาคมแบบเต็มๆ คุณรู้ไหมครับ ในขณะที่แฟนจีน ผิดหวัง ด่าโค้ชด่าผู้บริหารกันเละหลังทีมแพ้ฝรั่งเศส แต่ฝั่งฝรั่งเศสกลับเต็มไปด้วยความสุข ความภูมิใจ และน้ำตาแห่งชัยชนะ เอมมาชาบรันเขียนว่า Bravo les filles พวกคุณสมควรได้ชัยชนะนี้แล้ว คุณทุ่มเททุกอย่าง แสดงให้เห็นถึงทีมที่เล่นเป็นหนึ่งเดียว แม้จะมีแกว่งในเซต 3 แต่ผลลัพธ์มันคู่ควรจริง ๆ เมื่อเรามีศรัทธาก็ไม่มีอะไรมาขวางเราได้ แพทริกซันพิสก็เสริมว่า Bravo mesdames เสียดายที่กีฬาของเราไม่ค่อยดัง ทั้งๆที่นี่คือ World Championship แต่ผมก็ขอให้เส้นทางนี้ไปได้ไกล ข้อเสียเดียวก็คือ ผมไม่ได้ดูสด อ่านแล้วสัมผัสได้เลยว่า แฟนฝรั่งเศสเสียดายที่สื่อบ้านตัวเอง ยังไม่เห็นคุณค่าเท่าที่ควร ปาสกาลีน ปาสกาลีน เขียนด้วยหัวใจเต้นแรงว่า Merci les filles ขอบคุณทีมชาติ ฉันอินกับทุกแต้มเหมือนลงไปเล่นเอง การเข้ารอบ 8 ทีม คือรางวัลที่สมควร ปีทองของพวกคุณเริ่มต้นแล้ว Allez les Bleues Red Ash แฟนอีกหลายคนยกเครดิตให้ทีมงาน เช่นเฮเวเลอร์บุตเดบอสที่บอกว่า Bravo ทั้งทีม และสตาฟโค้ชหรือจองเปียร์เดกิเนสที่เล่าว่าแม้สโมสรเก่าของเขาจะหายไป แต่เขาก็ยังส่งกำลังใจให้สาวฝรั่งเศสเต็มที่ ส่วนเบอร์นาร์ด ดิซอมบ้าก็วิเคราะห์ว่าจากที่จบอันดับ 9 ใน VNL มาสู่การเข้ารอบ 8 ทีมใน World Championship มันคือก้าวต่อไปที่เป็นตรรกะชัดเจน เห็นพัฒนาการแบบทีละขั้น และแฟนอีกหลายคนก็พูดตรงกันเลยครับว่า นี่คือทีมที่สวยงาม ขอบคุณสำหรับช่วงเวลายิ่งใหญ่ของวอลเลย์บอล ลำดับต่อมาครับ มากาลีมากาอิว เขียนว่าประวัติศาสตร์เข้มข้นเหลือเชื่อ พวกคุณทำให้เราฝัน พวกเราทุกคนจะอยู่ข้างหลังคุณต่อไป Allez Les Bleues Blue White Red มันคือความภูมิใจที่ไม่ใช่แค่ชนะเกม แต่คือการสร้างแรงบันดาลใจทั้งประเทศ เจมส์บีแอร์บูโซนัสก็พูดตรงๆว่า ในที่สุดเราก็มีทีมชาติหญิงฝรั่งเศสที่ยอดเยี่ยมให้ภาคภูมิใจ นี่แปลว่าแฟนบอลรอมานาน วันที่ฝรั่งเศสจะมีทีมที่ยืนหยัดได้บนเวทีโลก เบอร์นาจิโรนกับสเตฟานแกรงกีราดก็บอกคล้ายๆกันเลยครับว่า แมตช์นี้มหัศจรรย์มาก เราอยู่ข้างหลังพวกคุณ เป็นกำลังใจที่ส่งตรงจากหัวใจแฟนๆ ซินวีเลตัวเนลยังเจาะจงพูดถึงนักกีฬาคนโปรดเอโนราว่าทำให้เราฝันต่อไป นี่คือสัญญาณว่าทีมไม่ได้สร้างแค่ชัยชนะ แต่สร้างฮีโร่ในสายตาคนดูด้วย ซิรีนฟิซัวก็มองเป็นภาพใหญ่ครับว่า จากความก้าวหน้าสู่ความก้าวหน้าบราโว แปลว่าชัยชนะครั้งนี้คือขั้นบันไดที่ยืนยันว่าฝรั่งเศสกำลังเดินหน้าไปอย่างมั่นคง และสุดท้ายคลอดีนบาฟก็สรุปง่ายๆว่าชัยชนะครั้งนี้สมควรที่สุดแล้วครับ
และนี่แหละครับเสียงของแฟนฝรั่งเศสหลังเกมที่พวกเธอชนะจีน เสียงที่เต็มไปด้วยความสุข ความภาคภูมิใจ และความหวังสำหรับอนาคต ทุกคอมเมนต์คือพลังใจที่ผลักดันนักกีฬาขึ้นไปอีกขั้น สุดท้ายแล้ววอลเลย์บอลก็ไม่ใช่แค่เกมบนสนาม แต่คือกระจกสะท้อนหัวใจของคนดู แพ้ก็เจ็บเหมือนฝั่งจีน แต่ชนะก็สุขเหมือนฝรั่งเศส นี่คือสาระดีกีฬาดัง Top Sport Insight ขอบคุณที่ชมจนจบครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ พบกันใหม่ EP ต่อไป สวัสดีครับ